สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ดีน่านมถั่วเหลือง UHT สูตรผสมงาดำ2เท่า
เอาถามเลยค่ะช่วงโควิด -19 แล้วแต่ละคนเนี่ยชีวิตพวกคุณเปลี่ยนไปในทางไหนยังไงบ้าง
ที่หลักๆเลยคืองานถูกยกเลิกคิวคอนเสิร์ตถูกยกเลิกหมดเลยค่ะแต่ว่าในวิกฤตก็ยังมีโอกาสที่พอมามีกระแสแบบนี้ก็ทำให้พวกหนูมีรายได้เข้ามาในช่วงที่มันคนอื่นทำงานไม่ได้แต่เราสามารถจะมีรายได้ได้ค่ะ
คุณแม่สิตางล่ะคะช่วงโควิด -19 ทำอะไรเราได้บ้างไหมคะ
ก็เปลี่ยนนิดหน่อยแค่ไปต่างงานต่างประเทศไม่ได้ แต่มันจะเป็นบวกเยอะๆตอนกระแสส้มหยุดมา อันนี้ว่าคือเดินสายโยนส้มกัน
โยนส้ม
ทุนเนี้ย 3-4 รายการต่อวัน
โอ้โหคุณนุ้ยล่ะคะคุณ
พอโควิดปุ๊บเราก็จะเริ่มคุยกับตู้เย็น
ของในบ้าน
ตอนนี้คือนอนจนหมอนเน่าเลย
คุณนุ้ยเล่นโซเชียลทุกรูปแบบ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าจะทำอะไรได้ในช่วงเวลานี้เพราะตอนนี้คนไทยช่วยเหลือกันหมดเลย เราก็อยากจะมอบความบันเทิงให้กับเขาเขาจะได้แบบอยู่บ้านเพราะมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบดูคลิปแล้วไม่เครียดเนี่ยรอคลิปอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ทำให้รู้ว่า บ้านเราอ่ะมีของเยอะเดินเข้าไปค้นของเอ๊ะ ขาตั้งกล้องกล้องจะตั้งตรงไหนเดินเข้าไปดูที่ห้องเก็บของ มีขาตั้งกล้องบิ๊กผมอย่างเงี้ยฮะเปิดตู้ปุ๊บหยิบมา มีทุกอย่าง
เครื่องสำอางแต่งน้องแต่งหน้า
มี
เป็นครบแม่สิตาง
แม่สิตางอย่างเงี้ย
เหมือนมาก
ใช่ก็ไปหา
เก่งมากเหมือนในเวอร์ชั่นสวยนะฉันบอกหลายรายการแล้วว่าถ้าเจอหนุยเนี่ยแม่ขออนุญาตแบบแม่ก็มีอะไรพิเศษนะแม่อยากตบรางวัล
ตบรางวัล
ตบแบบเต็มๆหน่อยเพราะหนุยเหมือนมาก
สีหน้าเหมือนไม่ให้เงินนะเหมือนอยากให้รองเท้า
เอาแต่ละคนนะจากบอกเลยว่าเนี่ยเขามีชื่อเสียงกันมาก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะแต่ละคนก็ผ่านความจุดยากกันมาลำบากกันมาไล่เรียงกันมาสิคะเจนนุ่นโบยังไง
คือหนูร้องเพลงตั้งแต่ม.1 อ่ะพี่แม่
หาเงินเองได้จากม.1
ก็เรียนนาฏศิลป์เข้าวิไลนาฏศิลป์นางท้องแต่ต้นหนึ่งหนูก็เรียนยันม.6 น่ะก็คือร้องเพลงมาตลอดจนถึงตอนนี้
โอ้โหสุดยอดเจนล่ะคะ
เจนก็เป็นนักร้องค่ะเป็นแดนเซอร์ก็ยาวๆมาเลยค่ะจนมาถึงปัจจุบัน
ทำตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่ป.6 ค่ะพี่แม่ป.6 ร้องด้วยเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวไปเรียนบ้างช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนปัจจุบันก็มีอาชีพสร้างรายได้ก็ ให้ครอบครัว
โอ้โหนี่ทำตั้งแต่10 นิดๆเลยนะนุ่นนะจ๊ะ
ของนุ่นตั้งแต่9 ขวบ
อ้าวชนะไปอีกค่ะคุณเขาขิงกันไปเรื่อย
ๆของนุ่นนี่9 ขวบคือโดนบังคับให้ทำเพราะว่าบ้านเราจน ทั้งขายของทั้งร้องเพลงก็จนแบบมาพลิกจนเข้าวงดนตรีแล้วก็เข้า เป็นศิลปินค่ะ
เห็นบอกว่างานเนี่ยรับทุกงานแม้กระทั่งงานทำบุญกระดูกก็รับด้วย
รับค่ะ
ทำอะไรอะยังไง
ฉลองเขาจะเรียกงานฉลองกระดูกอะค่ะก็คือแบบเคยไปเล่นแบบว่าน้องแฟนคลับอะค่ะมาดูเราแล้วก็กลับไปรถชนเสีย แล้วพอถึงวันครบ100 วันทางญาติพ่อแม่เขาก็หาเราเนี่ยแหละไปเล่นให้น้องอย่างเงี้ย
แม่สีตางยังไงคะอายุ50เท่าไหร่นะ
ตอนนี้58
58ผ่านอะไรความยากลำบากอะไรมาบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยยากนะ
หรอไม่ยาก
เพราะว่าเราดังเราเล่น Facebook ปีหนึ่งหลานสาวแล้วอยู่ๆมันก็ดังในข้ามคืน
จริงเหรอป่ะตอนไหนตอนกี่
ที่ถ่ายรูปบิกินี่เมื่อตอน54อะไรนะ ตอนโดนบูลลี่ในไทยเราก็เดินสายอยู่อาเซียนที่เขาถามกันว่ารู้สึกอะไรไหมไม่รู้สึกไม่รู้เรื่อง
เพราะเราอยู่เมืองนอก
อ๋อเขาด่าฉันในไทยเหรอไม่รู้ฉันทำงานอยู่ฉันทำมาหากินอยู่ไปด่ากันก็ด่าไปเหอะไม่มีเวลา คือเวลาใครถามเราก็จะบอกว่าไม่รู้เด้ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันเองไม่ได้ทำอะไรนะ เคล็ดลับอะไรต่างๆเนี่ยฉันไหว้พระสวดมนต์แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลามีเหตุการณ์ ลำบากหรือว่าโดนแกล้งโดนอะไรอย่างฉัน จุดธูป แช่งตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง เท่านั้นเอง วันฟูลมูนฉันจุดเลย
เหรอ
ถ้าปู่ยังปล่อยให้พวกฉันต่ำมาทำลายชีวิตหนูหนูก็จะเป็นคนเลวแล้วนะ
อ๋ออย่างนี้เลย
ปากกลางแจ้งให้รับรู้ถึงสวรรค์
อ๋อ
มาที่สามสาวเจนนุ่นโบบ้าง เห็นบอกว่าดีใจมากเลยได้มาออกรายการ3แซ่บ
ดีใจมากค่ะ
ดูเพราะปกติก็ดูกันประจำอยู่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่ามีใครมีเรื่องจะปรึกษาแม่มา
เจนค่ะชอบเรื่องศัลยกรรมเห็นไหม
อ๋อ
สวยกันแล้วนะ
ไม่พอแม่หน้ามันยังเป็นโหนกแล้วก็มันเหมือนจะเบี้ยวๆนิด
ไม่มีปัญหา
เอาเชียร์
เราสามารถจะปรับรูปหน้าได้เลยลูก
ต้องถามแม่สีตางว่าความสวยเกี่ยวไหมคะ
ไม่
ถามนิดนึงไหมถ้าสมมุติว่าเขามา offer นะให้แม่สีตางเนี่ยไปทำหน้าเอาให้สวยยิ่งกว่าสามสาวเนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
ทำไม
เพราะว่ามันต้องพักเป็นเดือนเราไม่ได้อยากสวยไม่เคยอยากสวยเลยนะ ไม่เคยว่าเห็นคนนี้สวยว่าอยากได้จมูกไม่เคยนะ ตอนเมื่อก่อนฉันก็เคยสวยมาก่อน
เอาจ้า
แล้วทีนี้ตอนฉันสวยตอนบ้านฉันเคยหน้าตึง
มีรูปให้ดูด้วย
มีรูปสวยๆก็มี ตอนหน้าตึงอ่ะก็มีแต่ตอนนั้นฉันเลี้ยงผู้ชายนะ
อ้าวเหรอ
แต่ตอนหน้าผีๆเนี่ยโดนผู้ชายเอาไปเลี้ยง10 กว่าปีฉันหน้าผีดีกว่าไหม
อันนี้รูปใครอะตกลง
รูปนี้รูป
เจนเหรอ
เขาเจนนุ่นโบนี่ไงดูสิดูดีมาก
ว้าวโลดดูแข็งแรงนะคะดูสปอร์ตนะคะ
อันนี้ถ่ายนิตยสาร Playboy
อ๋อนี่ Playboy เลยนะ
เน่
โอ้โหโอ้
อะไรขนาดนั้น
นี่โดนถ่ายงี้ไม่มีใครว่าเธอเหรอ
ขออนุญาตค่ายปีนึงนะคะกว่าจะได้ไปถ่าย แต่พ่อกับแม่แล้วก็ที่บ้านเขาไม่ได้ว่าเขาอนุญาตค่ะแต่ว่าเขาก็ขอดูว่าจะต้องถ่ายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครติดต่อเราถ่ายอย่างนี้ไหมแม่
เดี๋ยวจะถ่ายปีหน้าเดี๋ยวทำนะ
เอาถามอ้าวนี่เริ่มทำหน้าอกแล้วนะ
มีเหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นโปรเจกต์งานแต่เดี๋ยวเราเตรียมไว้สิ้นปีก่อน
แม่สีตางเนี่ย สื่อสารกับ กุ๊กกูได้
ที่บอกไว้ตอนต้นตั้งแต่5 ขวบนะ
ตั้งแต่เกิด
แล้วก็ให้เลขได้ด้วย
จริงเหรอ
แฟนคลับตามจะไปสถานที่เฮี้ยนๆนะ แล้วเขาจะเห็นกันเองตั้งแต่งวดนั้นมาฉันอยู่บ้านเก่าไม่ได้หรอกฉันต้องย้ายบ้านคนมากันเยอะ ตอนนี้เจ้าแม่ตะเคียนเบอร์หมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือเล่นมา3 งวดแล้วเจ้าแม่ตะเคียนเขาลั่นเลข ส่วนมากเราจะถูกกับตะเคียน
เหรอ
อันนี้ตัวแม่เห็นผี มูตัวแม่ใครคะใครเป็นมูตัวแม่
เชื่อเรื่องพวกนี้มากกว่าค่ะ
ขอเลย
อย่างในช่วงเพลงเราดังปุ๊บเนี่ยเจนก็นึกถึงตาไข่
ค่ะ
ก็นึกถึงว่าเราเคยสักมาบูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกถึงว่าขอให้เพลงของเราเนี่ยขอให้เพลงสามสาวเนี่ยดังไปนานๆนะปู่อะไรอย่างเงี้ยขอให้มีงานสินค้างานโฆษณาเข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากถ้าเกิดหมดโควิดเนี่ยหนูจะรีบบินไปจุดประทัดให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณนุ้ยพกของดีอะไรไหมคะคุณเนี่ยค่ะ
หนุ้ยไม่เคยพกอะไรเลย
เงินยังไม่พกเลยค่ะ
เงินยังไม่พกเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงพี่แม่เงินก็ไม่พกแต่ว่าพอไปดูค้นในกระเป๋าดูอะไปเจอพวกแบบว่าจะเจอพวกซองที่แบบจะใส่เงิน ที่พับเป็นรูปสามเหลี่ยมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเราไปฮ่องกง
อ๋อที่ไปไหว้เนาะ
ที่เราไปไหว้เหมือนเป็นการแบบขอยืมเงินท่าน มาแล้วก็จะเก็บใส่ซองเอาไว้พอครบ1 ปีเรากลับไปเราก็เอาเงินที่อยู่ในนี้เอาไปทำบุญที่นั่นไปใส่ตู้บริจาคที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แม่
แม่สีตางล่ะพกอะไรแบบ ของดีกับเขาบ้างไหมคะ
อ๋อคือเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระไหว้เทพอะไรหมดแต่แล้วทีนี้ไปได้มาวันนั้น
นี่คือควักออกมาเหรอคะ
คืออันนี้จะติดไว้ในกระเป๋าถือกระเป๋าตังค์มันเป็นเหล็กไหล แล้วพอเราพกเงินก็ไม่ขาดกระเป๋าเราใส่ในกระเป๋าเงินเลยนะ
เรียกเงินเรียกทอง
ใช่ก็คือมันก็มีพลังที่พลังงานที่มันจะมา ปกป้องตัวเรา
เราก็เลยพกติดตัวไว้
นี่แหละรถจะคว่ำจะอะไรฉันแบบฉันจับหน้าอกก็ฉันจะไว้แถว หน้าอก
อ๋อคือพกเข้าไปตรงนี้เลย
ตอนรถคว่ำหมุนเลยนะ ฉันเหมือนภาพสโลว์เลยนะฉันกลับจากงานโชว์ด้วย
รอดมาได้
ใช่
โบเขาก็มีกำไลกันผีอะไรของเขา
ไม่ค่ะเป็นกำไลพระอันนี้หนูใส่ตั้งแต่ตอนอายุ16ใส่มาตลอดเคยโดนรถชนตอนที่แม่เสีย ตอนนั้นแม่เสียได้วันหนึ่งและอีกวันหนึ่งอ่ะหนูจะออกไปซื้อสเต็กให้น้อง ก็ขับรถกันไปกับแฟนเนี่ยค่ะแล้วพอไปถึงสี่แยกคือเราสี่ตาเรามองแล้วว่าเราไม่เห็นรถไม่มีรถมาเลยโล่งๆเลยแต่พอออกแบบออกไปแยกนิดนึง10 ล้อมาเลยค่ะ10 ล้อชน รถหมุนแต่ว่าไม่เป็นอะไรกันเลยไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าล้อช่วงล้อหน้าคนขับก็ยุบเข้าไปค่ะ
โอ้น่ากลัวมาก
แล้วตอนนั้นเราก็คือใส่กำไลนี้
ใส่กำไลอะใส่แล้วเพราะแม่เพิ่งเสียได้5 ปี
ทุกๆคนนุ้ยแล้วก็แม่สีตางเนี่ยนะอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ติดตามกันบ้างหรือเปล่า
ในช่วงเวลาที่บางคนอาจจะรู้สึกแบบว่าเครียด ในเรื่องของการต้องอยู่บ้านกักตัวเก็บตัวหรือในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เราถ้าเราจะช่วยได้เราก็อยากจะให้เขาแบบว่าผ่อนคลายทางอารมณ์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ติดตามกันเพราะว่าตอนที่ ก็ เขาเรียกว่าอะไรในช่วงนี้คนก็เข้ามาติดตามมันเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ขอบคุณทุกครั้งเลยค่ะขอบคุณที่คอยกอดฉันเวลาไปต่างจังหวัดทุกจังหวัดเลยตอนนี้เราก็ฉันเคยสัญญากับทุกคนแล้วตอนฉันเดือดร้อน แฟนคลับก็โอนเงินกันสะบั้นเลยตอนนี้ฉันพอจะแบ่งปันได้ก็ยังเป็นโครงการเลี้ยงข้าวหมอเลี้ยงข้าวเพื่อนนะคะกับแม่อุบิริยะเดี๋ยวเราจะลงตามชุมชนต่อเลยค่ะตอนนี้เช็คคิวแล้วชุมชนไหนขอมาได้เรื่องงานเดี๋ยวเขาโปรโมทกันเองหน้าเฟซหน้าอะไรเดี๋ยวพวกหนังพวกอะไรก็มีรอชมนะคะ
พวกเราสามสาวก็ต้องขอบคุณพี่ๆศิลปินดาราทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ทุกๆคลิปนะคะที่เอาเพลงของเรามาเล่น TikTok นะคะทำให้พวกเรากลับมามีกระแสอีกครั้งต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะดีเจนุ้ยนะคะคุณแม่สีตางนะคะแล้วก็สามสาวเจนนุ่นโบซุปเปอร์วาเลนไทน์นะคะถือว่าเป็นคนดังโควิด -19 นะคะร่วมแซ่บกับเราในวันนี้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่คิมเนี่ยเวลาร้องเพลงเนี่ยก็คือเดินออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับเวลาฝนตก
ทำไมอะคะ
น้ำจะขังช่วงจมูก เพราะเวลาแกร้อง
I'm gonna learn how to fly. Forgive me.